ส่งของกลับไทยนะคะแพ็คเองนะคะ แล้วเขาก็จะมารับถึงโรงแรมเลยค่ะ ดีมากๆเลยช่วยชีวิตเดียมากค่ะ
วันนี้ก็ต้องส่งของแล้วนะคะ ก็ให้พี่พนักงานที่โรงแรมนะคะ ขึ้นมาช่วยยกของลงไปค่ะ
ทุกคนคะของมาถึงบ้านแล้วนะคะนี่ค่ะก็แชร์ประสบการณ์นะเดียใช้บริการขนส่งของ Ezy Express นะคะ ซึ่งง่ายแล้วก็สะดวกสมชื่อมากๆค่ะ อาจจะมีหลายคนที่สงสัยว่าแล้วขั้นตอนยุ่งยากไหมก็อย่างที่บอกไม่ยากเลยนะคะ แค่เราแพ็คของใส่กล่องที่ต่างประเทศใช่ไหมแล้วก็นำของลงมาไว้ที่ล็อบบี้ที่พักของเราที่โรงแรมนะคะเขาก็จะมารับตรงนั้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ก็รอของมาถึงไทยแบบนี้เลยนะคะ สะดวกง่ายจริงๆ คือเดียไม่กังวลแล้วค่ะเรื่องน้ำหนักตอนแรกกลัวมากเพราะน้ำหนักกระเป๋าเกินค่ะ ของจะเยอะแค่ไหนก็ปลอดภัยสบายใจหายห่วงค่ะ เพราะว่าเรามี Ezy Express นะคะแล้วก็ไม่ได้มีแค่ต่างประเทศส่งกลับมาไทยนะคะ เราสามารถส่งจากไทยไปต่างประเทศได้ด้วย นี่คือเป็นไอเดียที่ดีมากเพราะว่าอยากส่งของฝากไปให้ญาติพอดีนะเราต้องขนทุกอย่างไปตอนที่เราเดินทางคือของมันเยอะใช่ไหมแล้วก็น้ำหนักไม่พอเนี่ยจะเสื้อผ้าเราอีก ก็สามารถใช้บริการส่งกับทาง Ezy Express ได้เลยค่ะ เฮ้ดีใจกับของถึงแล้วเดี๋ยวได้เวลาไป unpack ของแล้วค่ะ